สวัสดีค่ะ พบเจอกับบ้านมิลค์พระสวยนะคะ ใน อี พี ที่ แปดสิบ ค่ะ วันนี้นะคะมีพระนำเสนอทั้งหมด ยี่สิบสี่ รายการ รายการละ สองร้อย บาท มีบริการส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะคะ ถ้าพี่ท่านใดสนใจวัตถุมงคลรายการไหนสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้า สอง เก้า ค่ะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม ไอ แอล เค เอ็ม สองห้าหกศูนย์ นะคะ ก่อนจะรับชมคลิปนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดพระดีๆ และเป็นกำลังใจให้บ้านมิลค์พระสวยด้วยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ วัดท่ากระดานนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการที่สองนะคะ พระยาพิชัยดาบหักนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานนะคะ พระยาพิชัยดาบหักรายการที่สองนะคะ รายการที่สามพระนางพญานะคะ เลี่ยมกรอบสแตนเลสพร้อมกรอบใสแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังนะคะ พระนางพญารายการที่สามนะคะ สวยมากเลยค่ะนี่ รายการที่สี่นะคะ หลวงพ่อทบนะคะ ขึ้นแบบสนิมสีเขียวๆด้วยนะคะ ตามอายุการใช้งานนะคะพี่ๆ เก่ามากเลยนะคะ นี่ ให้ดูใกล้ๆนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานนะคะ เก่ามากเลยนะคะ อันนี้รายการที่สี่นะคะ หลวงพ่อทบนะคะ รายการที่ห้านะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกสีใสแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมห่วงเลยนะคะ รายการที่ห้านะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านหลังหลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่หกนะคะ พระสมเด็จนะคะ นี่สวยมากเลยค่ะ พระสมเด็จรายการที่หกนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังเป็นพระรอดนะคะ ด้านข้างนะคะ ใต้ฐานนะคะ พระสมเด็จหลังเป็นพระรอดนะคะ รายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ นี่ค่อนข้างสึกนะคะ ดูเก่ามากเลยนะคะ หลวงพ่อเดิมรายการที่เจ็ดนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานนะคะ ใต้ฐานเขาตะไบมาแบบเรียบๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ รายการที่เจ็ดนะคะ หลวงพ่อเดิมค่ะ รายการที่แปดนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ เรียบๆเงาๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อทบนะคะ รายการที่แปดนะคะ สีค่อนข้างสึกนะคะ ตามอายุการใช้งานนะคะพี่ๆ เก่ามากเลยนะคะ รายการที่แปดนะคะ หลวงพ่อทบค่ะ รายการที่เก้านะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ องค์เล็กมาก นี่น่ารักแบบนี้เลย ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ใต้ฐานนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่เก้านะคะ รายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบ พระขุนแผนนะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกแล้วก็ข้างๆเป็นกรอบสีทองแบบนี้เลยค่ะ นี่ สวยมาก ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ รัชกาลที่เก้านะคะ เลี่ยมกรอบพลาสติกสีใสแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ รายการที่สิบสองนะคะ พระลีลานะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ พระขุนแผนนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่สิบสามนะคะ นี่แบบให้ดูใกล้ๆนะคะ สวยมากเลยนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ ด้านข้างนะคะ ค่อนข้างสึกนะคะ ตามอายุการใช้งานนะคะ ขึ้นสนิมแบบสีเขียวๆรอบๆเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ ตะวันแบบเรียบๆเงาๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ค่อนข้างสึกนะคะ ดูเก่ามากเลยนะคะ อันนี้รายการที่สิบสี่นะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ นี่ เป็นรูปเสือนะคะ ด้านข้างนะคะ ใต้ฐานนะคะ สวยมากเลยนะคะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นรูปเสือค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ พระสมเด็จนะคะ นี่เรียบๆเงาๆเนียนๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านข้างเป็นแบบนี้นะคะ ดูเก่ามากเลยนะคะ สีสวยมาก รายการที่สิบหกนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ พระสมเด็จนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ พระพุทธชินราชนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ พระพุทธชินราชรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ หลวงปู่ทวดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ พระปิดตาหลวงพ่อแก้วเกสาโลนะคะ หนึ่งเก้านะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ รอบๆด้านนะคะ รายการที่สิบเก้านะคะ หลวงพ่อแก้วเกสาโลนะคะ รายการที่ยี่สิบนะคะ พระรอดนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ หลวงพ่อรอดนะคะ รายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ อันนี้ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ หลวงพ่อเดิมนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ พระร่วงนะคะ เก่ามากเลยนะคะ นี่ ด้านข้างนะคะ ใต้ฐาน เอ้ย ด้านหลังนะคะ ด้านข้างนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ หลวงพ่อพรหมนะคะ เหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ วัดช่องแค อำเภอตาคีนะคะ อายุ เจ็ดสิบเก้า ปีพรรษา ห้าสิบเก้า ครั้งที่หนึ่งนะคะ จังหวัดนครสวรรค์นะคะ รอบๆด้านนะคะ ตะไบมันแบบเรียบๆแบบนี้เลยค่ะ รายการที่ยี่สิบสามนะคะ หลวงพ่อพรหมนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ พระร่วงนะคะ ค่อนข้างสึกเลยนะคะ เก่ามาก ด้านข้างนะคะ ด้านหลังนะคะ ด้านข้างอีกด้านหนึ่งนะคะ ใต้ฐานนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ จบไปแล้วนะคะ ใน อี พี ที่แปดสิบนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจวัตถุมงคลรายการไหนสามารถติดต่อช่องทางกลางหน้าจอได้เลยนะคะ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เก้า สอง เก้า ค่ะ ไอ ดี ไลน์ เอ็ม ไอ แอล เค เอ็ม สองห้าหกศูนย์ นะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดพระดีๆ และเป็นกำลังใจให้บ้านมิวพระสวยด้วยนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ